สิ้นดาวดับแสง เปิดพินัยกรรม นัทปง ทรัพย์สินทั้งหมดส่งต่อถึงมือครอบครัว บทนำ กลายเป็นข่าวเศร้าที่ช็อกวงการอินฟลูเอนเซอร์และกลุ่มแฟนคลับอย่างมากสำหรับการจากไปของ นัทปง ยูทูบเบอร์หนุ่มอารมณ์ดีที่สร้างรอยยิ้มให้กับผู้คนมาอย่างมากมาย ท่ามกลางความเสียใจและคำถามที่ตามมาเกี่ยวกับการจัดการทรัพย์สินและภาระหน้าที่ต่างๆ ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนออกมา เพื่อให้แฟนๆ ได้คลายความกังวล และร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้าย เนื้อหาหลัก จากการนำเสนอข่าวของพุทธอภิวรรณผู้ประกาศข่าวชื่อดัง ได้มีการเปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับเจตนารมณ์สุดท้ายของนัทปง โดยระบุว่าพินัยกรรมมรดกทั้งหมดของเขานั้น ตกเป็นของครอบครัวอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย การเปิดเผยครั้งนี้ถือเป็นการสร้างความชัดเจนในกลุ่มผู้ที่ติดตามข่าว เนื่องจากนัทปงเป็นคนขยันและประสบความสำเร็จในการสร้างตัวจนมีทรัพย์สิน ทั้งรถยนต์หรูและที่พักอาศัย การที่มรดกทั้งหมดถูกส่งต่อให้คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวโดยตรง สะท้อนให้เห็นถึงความรักและความกตัญญูที่เขามีต่อคนในครอบครัวมาโดยตลอด นอกจากเรื่องของมรดกแล้ว เพื่อนพ้องในวงการต่างออกมาโพสต์แสดงความอาลัยถึงนัทปง ในฐานะผู้สร้างความสุขที่ทำงานหนักและมีน้ำใจกับคนรอบข้างเสมอมา แม้วันนี้ตัวเขาจะจากไป แต่ผลงานและชื่อเสียงที่เขาสร้างไว้ จะยังคงเป็นที่จดจำในโลกออนไลน์ต่อไป บทสรุป การจากไปของนัทปงไม่เพียงแต่ทิ้งความเศร้าไว้เบื้องหลัง แต่ยังทิ้งบทเรียนเรื่องการเตรียมพร้อม และการดูแลคนข้างหลัง ผ่านการจัดการมรดกที่ชัดเจน ทรัพย์สินทุกอย่างที่เขาหามาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย จะถูกนำไปดูแลครอบครัวตามความตั้งใจของเขา ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนัทปงมาณที่นี้ ห้า แท็กสำหรับโซเชียลมีเดีย Hashtag นัทปง Hashtag พุทธอภิวรรณ Hashtag ข่าวบันเทิง Hashtag อาลัยนัทปง Hashtag Influencer